แต่นี่แหละพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยเป็นขุนคลังเป็นผู้หาเงินจ่าย ถวายพระสงฆ์ แต่นี้ไอ้พวก มาทำอาหารน่ะพวกทำอาหารถวายพระสงฆ์นะ กินอาหารก่อนพระพุทธเจ้ากินอาหารก่อนพระสงฆ์บัด <laughs> อาหารที่ลูกหลาน อยากได้กินก็แบ่งให้แบ่งให้แบ่งกิน เพราะว่าอันนั้นมันเป็นอาหารของพระพุทธเจ้าแต่ถ้ามันเศษมันเหลือแล้วก็ไม่เป็นไร เอออันมันเป็นเศษมันเหลืออันนี้มันกินก่อนฮะ ทีนี้ก็จนพระเจ้าพิมพิสารนี่ก็เป็นขุนคลังเป็นผู้เบิกเงินมาให้ให้เขาเป็นคนทำแต่จะกินยังไงพระเจ้าพิมพิสารก็ไม่รู้หรอก เพราะว่าทำอาหารเลี้ยงพระพุทธเจ้าพร้อมกับพระสงฆ์เป็นแสนองค์นะ ไม่ใช่น้อยนะ สามพี่น้องเป็น เป็นลูกของพระเจ้าแผ่นดินเป็นเจ้าฟ้าชายทั้งสามคนก็มีบริ ผู้พี่ชายมีบริวารห้าร้อย ผู้น้องผู้ที่สองมีบริวารสามร้อยผู้น้องที่สามเนี่ยมีบริวารสองร้อย รวมแล้วพัน แล้วก็สามสามคน ก็เลี้ยงอาหารถวายพระสงฆ์สามเดือนพอสามเดือนก็ลาสิกขา สักเจอขามเป็นเจ้าฟ้าชาย แต่ที่ ก่อนที่จะได้อุปถัมภ์ประถากพระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะ คือพระพุทธเจ้าเนี่ย <coughs> เป็นลูกชายคนโต ท่านบำเพ็ญมีบารมีพร้อมแล้วนะท่านก็ไปบำเพ็ญ ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ พอกลับเข้ามาในพระบิดาโอ้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นของข้า <laughs> ใครอย่ามาแย้ม ก็เลยทำเป็น เวียงวังกับ วัดสืบเนื่องก็เลยก่อให้เป็นอันเดียวก็เลยมีขั้นเข้ามาแล้วก็ ไม่ให้ใครเข้ามาเลย มีแต่พระบิดาเท่านั้นอะ <coughs> กับเวียงวังเท่านั้นเข้าไป อุปถัมภ์ถากพระพุทธเจ้า ไม่ให้ใครอื่นเข้าไป เพราะว่าพระพุทธเจ้าเป็นลูกชายเนี่ย พระธรรมก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้าพระสงฆ์ก็คือพระสงฆ์เข้ามาบวชเอ้าเข้าไปอยู่กับพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าจะเป็นผู้อุปถัมภ์ประถักเป็นศาสนูปถัมภกเอง ดูแลพระพุทธเจ้า แต่นี่น้องชายไอ้ ไอ้ลูก น้องๆเนี่ย พี่คุณพ่อเนี่ยเกินไปแล้วเอาคุณคนเดียววะ พวกเราควรจะไปทักษณะก่อกบฏ <coughs> ก่อกบฏหัวเมืองวะ จากนั้นก็ ลูกชายสามคนเนี่ยก็วางแผนว่าไป ไปก่อกบฏทางหัวเมืองห่างๆทำท่ามีการปล้นการสะดมลักษณะอย่างนั้นแหละ พระเจ้าพ่อโอ้ไม่ได้ไม่ได้จะทำยังไงวะเรียกลูกชายมาไป ไปปราบ กบฏ เดี๋ยวนี้กบฏมันเกิดขึ้นในกลุ่มนั้นแล้วนะ ลูกชายสามคนก็ยกทัพไปพอยกทัพไปที่ไหนได้ตัวเองยกทัพทัพแต่งตั้งใช่ไหมล่ะพอไปเห็นเจ้านายเขาก็หยุด พอหยุดก็มาว่าปราบลาบข้าวแล้วก็ยาฆ่านะ เออเอาเราจะประทานพรให้ ต้องการอะไร เราจะให้ทั้งหมดนั่นนะ เออแต่ลูกชายก็ว่าเอาเถอะพระเจ้าข้า พระบิดาก็ได้ปฏิบัติพระพุทธเจ้ามามากแล้ว ส่วนข้าพระองค์เนี่ย ขอปฏิบัติพระพุทธเจ้าแทนพระบิดาโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ้าขออย่างอื่นเราให้ได้แต่ขอเนี่ยไม่ได้เด็ดขาดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เออเอา ขอสักเจ็ดปีได้ไหมพระเจ้าค่ะไม่ได้ เออขอเจ็ดเดือนได้ไหมไม่ได้ ได้ขอได้สามเดือนสามเดือนเอาคนละเดือนกันสามพี่น้องเออเอาสามเดือนให้ ให้ปฏิบัติ แทนเรา เนี่ยพระบิดาพอให้ปฏิบัติแทนเราได้สามเดือน จากนั้นก็ ลูกทั้งลูกสามคนนี่ก็ ถ้าเราปฏิบัติธรรมดาก็คงจะไม่ได้บุญมาก เอาทหารของเราเนี่ยนะพันพันกับสามหัวหน้าเนี่ย ฟ้าชายสามคนกับทหารพันคนบวชเป็นสมณเณรรักษาศีลสิบอยู่ข้างในเลยปฏิบัติพระพุทธเจ้าเต็มที่เลย แต่ขุนคลังที่เป็นสมบัติของเรา ที่เราได้เป็นเงิน ให้ขุนคลังเป็นผู้จัดการ ให้ บริวารทั้งหลายเป็นผู้ทำอาหารถวายพระพุทธเจ้าพร้อมกับพระสงฆ์ นี่แหละความคิดของ กุมาร อุลุเวลานาทีกัสสปะสมัยนั้นก็ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะ ท่านสร้างบุญบารมีของท่าน พอจากนั้นมาทีนี้ พวกนี้ก็กินอาหาร ก่อนพระพุทธเจ้าใช่ไหมล่ะทำอาหารเสร็จแล้วก็แบ่งกินก่อน มันเป็นบาปแล้วทีนี้ พอตายปุ๊บไป พวก สดินนี่เขาก็ขึ้นสู่สวรรค์แล้ว ขุนคลังคือพระเจ้าพิมพิสารนี่ก็ ไปสู่สวรรค์เหมือนกัน แต่พวกทำอาหารเขาก็มีบุญอยู่แต่ว่าเขาทำบาปด้วยตกนรกท่าน พอตกนรกขึ้นมาเป็นเปรต เป็นเปรตหิวโหยมันไป หิวโหยพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งขึ้นมาโอ้ยนานเท่าไหร่เนาะพวกผู้ข้าจะได้ จะได้พ้นจากการเป็นเปรตหิวโหยนะ เออไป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 หาพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปนะ ก็พระพุทธเจ้าองค์ใหม่เป็นรู้กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านปี เอาไปถามอีกข้าพระองค์จะพ้นจากเปรตเมื่อไรเนาะพระเจ้าค่ะเออเอาไปถามองค์อื่นองค์ต่อไปนะ ไล่มาเรื่อยๆจนถึงมา มาถึงพระพุทธเจ้ากกุสันโธอีกนะเอาจากนี้ไปองค์ที่สี่นะ โกนกมโนขึ้นมา เออยังอีกสององค์นะกัตตโปนะเออยังที่องค์นะองค์หน้าไหนใช่ละพระโคตโมนะ เออเปรตจำนวนนี้ก็โอ้ตั้งหลายร้อยนะ หลายร้อยคนหลายพันคนนะ เออพอหิวโหยเรื่องอาหารนะ เออ ทีนี้ก็มุ่งหวังว่า นี่นะผู้จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ก็คือพระเจ้าพิมพิสารขุนคลังนี่แหละสมัยนั้นเป็นขุนคลังเบิกเงินให้กับพวกเขาเป็นคนทำอาหารใช่ไหมล่ะ เออทีนี้ก็ ขุนคลังนี่ก็มาเกิดเป็นพระเจ้าพิมพิสาร พอพระเจ้าพิมพิสารทำบุญ ถวายวัดป่าเวฬุวัน ให้ถวายกับพระพุทธเจ้า ทั้งที่พระเจ้าพิมพิสารจะอุทิศสาธุข้าพเจ้า ได้ทำบุญถวายที่ดินสร้างวัดไว้ในพุทธศาสนา ด้วยบุญด้วยกุศลของข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศล ต่อผู้มีพระคุณทั้งหลายต่อญาติพิษญาติโกโหติกาของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้รับส่วนบุญส่วนกุศลจากข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้รับอย่างไงก็ขอให้ ดวงวิญญาณญาติโกโหติกาให้ได้รับบุญกุศลจากข้าพเจ้าอย่างข้าพเจ้า ทุกดวงใจทุกดวงวิญญาณด้วยเถิด น่าจะคิดอย่างนั้นพระเจ้าพิมพิสารไม่ได้คิดเลย พอทำบุญอุทิศอุทิศส่วนกุศลเสร็จแล้วก็หยุด เปรตพวกนั้นนะพวกที่คอยว่าจะพระเจ้าพิมพิสารจะจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้นะ เออทีนี้ตกกลางคืนนั่นนะพอตกกลางคืนพระเจ้าพิมพิสารกำลัง <laughs> กำลังจะบรรทมเหมือนกันในห้องห้องบรรทม ไอ้พวกเปรตพวกนั้นก็แสดงตนให้ปรากฏทีนี้ แขวนหน้าตุงแขวนหน้าต่างต้นโพนต้านปั้นแก้ผ้าบ้างตัวผอมๆก็ล่องร่องแร่งบ้าง ไม่มีเสื้อผ้าบ้าง พระเจ้าพิมพิสารนอนไม่หลับทั้งคืนนะ ไม่รู้อะไรไอ้ลุงตุงนางไปหมดในในเวียงในวังในวันนี้นะ เออเสร็จแล้วก็เลยตอนเช้ามาก็มาแต่เช้านะมากราบพระพุทธเจ้า ที่วัดใหม่เวรุเวรุวัน พระวันธรรมมหาบพิตรเป็นไง ทรงบรรทม สบายดีอยู่แล้วโอ้ยข้าพระองค์ นอนไม่ได้เลยพระเจ้าข้า เป็นเพราะอะไรโอ้ มันอะไรมันยุ่งเหยิงวุ่นวายไปหมด เห็นอะไรมุ่งมุ่งมาใหม่ ข้าพระองค์เลยนอนไม่หลับแล้วกลัวเขางั้น เออไอ้แค่ว่าวิญญาณน่ะ พระองค์ว่าเอ้ยมหาบพิตร ในญาติเก่าของมหาบพิตรนั่นนะในอดีตชาตินะนะ เออเขาได้ทำกรรมที่ไม่ดีเอาไว้จะได้เขาจะมา มหาบพิตรทำบุญเมื่อวานเนี่ยถวายวัด เวฬุวันเนี่ยนะ แต่พระองค์ไม่ได้อุทิศส่วนกุศลให้เขา เขาก็เลยมาทวงบุญทวงกุศลจากมหาบพิตรนะแต่ทางที่ดีก็นั่นนะควรจะทำบุญให้กับเขานะ พระยาคาเนี่ยใครกันขอวันพรุ่งนี้ขอพระองค์โปรดรับ นิมนต์ข้าพระองค์ด้วยเถิด ผมก็นิ่งพระองค์รับนิมนต์จะนิ่งนะจะไม่เอออ่าเดี๋ยวมันยังไม่รับนะนิ่งพอนิ่งไปรับแล้วนะ แต่วันรุ่งนี้พระองค์ก็พระสงฆ์บิณฑบาตไปไปรับบิณฑบาตในเวียงวังของพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารก็ถวายภัตตาหารและก็อุทิศส่วนกุศลสาธุ ข้าพเจ้าได้ทำบุญในวันนี้ก็ขอให้ เปตวิญญาณที่เป็นญาติโกโหติกาของข้าพเจ้าในอดีตชาติ ที่ยังตกค้างอยู่ขอให้นำมารับส่วนบุญส่วนกุศลจากข้าพเจ้าได้อุทิศในคราวนี้ครั้งนี้ด้วยเทิน อพอถึงนั้นเสร็จแล้วก็ พระองค์พระองค์ให้ศีลให้พรพระพุทธองค์พระพุทธเจ้าให้ศีลให้พรเสร็จแล้วก็กลับ วัดเวฬุวัน พอตกกลางคืนเปรตเหล่านั้นยังมีอีกเลย <laughs> แสดงกันตรงให้ปรากฏแต่อ้วนท้วนบัดเนี่ยไม่มีตัวไหนผอมนะเปรตเปรตอ้วนแล้วบัดเนี่ยพอได้อาหารนะ เออเอบอวดท้วนสมบูรณ์แต่ไม่มีเสื้อผ้า เออเปรตไม่มีเสื้อผ้าบัดเนี่ย ก็ได้พระเจ้าพิมพิสารเห็นก็นอนไม่หลับอีก ไปกราบพระพุทธเจ้าวันรุ่งขึ้นอีกพระองค์บอกเออมหาบพิตร ทำบุญเมื่อวานเนี่ย มีแต่ถวายแต่ภัตตาหารไม่ได้ถวาย ปัจจัยสี่ไม่ได้ถวาย เสื้อผ้าให้เขาไม่ได้ถวายไม่ได้ไม่ได้ถวายผ้ามีแต่ถวายอาหาร เพราะนั้นเขาได้รับแต่อาหารเขาไม่มีเสื้อผ้าโอ้ทางนั้น ขอในมงมนต์พระองค์ไปรับ บิณฑบาตได้เวียงวังอีกด้วยเถิด ผมก็เน่งอีก พอต่อมาพระเจ้าพิมพิสารนิมนต์พระองค์พร้อมกับพระสงฆ์ เข้าไปในเวียงวังคราวนี้ถวายทั้งภัตตาหารด้วยถวายทั้งผ้า ไตร จีวรกับพระสงฆ์ด้วย จากนั้นก็อุทิศส่วนกุศล ดวงวิญญาณทุกดวงวิญญาณที่ตกค้างอยู่ขอให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญ ขอให้สมบูรณ์ด้วยปัจจัยสี่ที่ข้าพเจ้าได้ถวาย ขอให้ไปสู่สุคติภพ อย่างที่ตนเองต้องการปรารถนาเทิน พระองค์ก็เอาอนุโมทนา ให้ศีลให้พร จากนั้นดวงวิญญาณเหล่านั้นก็เลยหายเงียบไปเลย ตามไม่จริงเขาก็ได้เขาก็มีบุญเหมือนกันแต่ว่า บาปกรรมมันปิดมันปิด มันปิดช่องไว้อยู่มันไปไม่ได้ แต่นี้พอเปิดช่องตัวนี้แล้วหมดกรรมตัวนี้แล้วนะ อันนี้สงแห่งการทำบุญทำทานของเปรตเหล่านั้นที่เขาทำทานก็มีอยู่ เขาก็ได้ไปเกิดไปพบในภพภูมิต่างๆตามที่ตนเองต้องการตามทางที่ตัวเองปรารถนาดวงวิญเปรตเหล่านั้นนะ อันนี้รายหลักของพุทธศาสนามันมีอยู่ในพระไตรปิฎกนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ ที่หลวงพ่อเล่าเก่าให้ฟังไม่ใช่พูดเป็นนิทานนิทานปลำปลา มาในปิฎกเพราะนั้นหลักของพุทธศาสนาเนี่ย เวลา เวลาเราอยู่เบื้องหลังเราก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ ดวงวิญญาณใดที่ตกทุกข์ได้ยากตกค้างอยู่ที่จะมารับส่วนบุญส่วนกุศลจากข้าพเจ้า ก็ให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลอย่างที่ หลักธรรมคำสอนหลวงพ่อพูดแล้วกล่าวเอง พ่อแม่เลี้ยงดูเรามาแล้วเลี้ยงท่านตอบทำกิจธุระของท่าน ดำรงวงศกุลประพฤติตนให้สมควรควรรับทรัพย์มรดก เมื่อท่านล่วงลับไปแล้วทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่าน อันนี้ก็คือเป็นประเพณีของ หลักของพุทธศาสนา ท่านไม่ได้ว่าตายแล้วสูญนะตายแล้วเกิด ที่สิ่งที่ทำให้เกิดนั่นคืออะไรคือใจ คือดวงวิญญาณคือใจคือความรู้สึกนึกคิดนั่นแหละจะไปเกิดในภพภูมิต่างๆแต่ร่างกายของคนเราเนี่ยเผาไฟทิ้งแน่ๆถ้าไม่เผาไม่ฝังกันเหม็นใช่ไหมล่ะ แต่ดวงวิญญาณคือความรู้สึกนึกคิดจุดนั้นแหละ จะไปเกิดในภพภูมิต่างๆถ้าอยากจะรู้ ว่าใจกับกายกายกับใจเป็นยังไงให้นั่งสมาธิไม่มีทางอื่นพิสูจน์นะ พิสูจน์กายกับใจใจกับกายเนี่ยพิสูจน์เรื่องสมาธิเท่านั้นแหละ ทำจิตใจให้นิ่งจิตใจให้สงบ พอจิตใจสงบเป็นหนึ่งเท่านั้นเนี่ยจะรู้ได้กายกับใจใจกับกายคนละอย่างกัน ที่หลวงพ่อเคยเล่าเคยบอกไม่รู้ว่ากี่ร้อยกี่พันครั้งนะบอกว่ากายกายก็เหมือนร่างกายก็เหมือนกับรถจิตใจเหมือนโซเฟอร์รถโซเฟอร์รถกับรถลักษณะอย่างนั้นละลูกหลานนะ ใจก็คือใจก็คือโซเฟอร์รถ ร่างกายเหมือนกับรถนะ รถจะไปได้ก็ต้องอาศัย รถจะไปได้จิตขยับได้ก็ต้องอาศัยโซเฟอร์โซเฟอร์ขยับรถยังค่อยไปได้ขับยังค่อยไปได้ นี้ก็เหมือนกันถ้าโซเฟอร์ออก จากร่างกายแล้วกัน ใจหมดสภาพ ร่างกายมันหมดสภาพ เส้นเลือดแตกบ้างหัวใจอุดตันบ้างไตวายบ้าง ถึงโซเฟอร์จะฝีมือดีขนาดไหนเนี่ย ถ้าเครื่องมันพัง หัวฉีดน้ำมันมันขาด สายพานมันขาดอะไรมันขาดในรถเครื่องมันพังนะ โซเฟอร์จะฝีมือดีขนาดไหนก็ดีขึ้นไปขับ ขยับไปขยับมาก็ปดท่านะเพราะอะไรพอรถมันตายใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกันนะร่างกายมันตายก็ลักษณะอย่างนั้นนะลูกหลานนะ ใจของเราขึ้นมาขยับไปขยับมาไม่ได้ตายละ <laughs> เหมือนกับหลวงพ่อไม่รู้จัก มันรู้ว่าจะรถตัวเองตายใช่ไหม ผลที่ถูกกันนั่นนะหนีออกจากร่างแล้วตอนนี้ไป ออกจากร่าง ออกมายืนมือกอดอกอย่างนั้นดวงใจของเราโอ้ทำไม ร่างกายมันขยับไม่ออกแต่ตายแล้วนะ จากนั้นมันก็จะเน่าแล้วตอนนี้ เขาก็ไปเผาไฟทิ้งนะร่างกายของคนเราเป็นลักษณะอย่างนั้นแหละศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ ตอนนี้ไปรับพรนะท่านนะ <coughs> พระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอ เอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา วิวาชันตุสาภาโร โค วินาศตุมะ เต ภาวัตวันตารายโย สุขี คายยุโก ภาวะอภิวานทานาสีลิสานิจ จังวุธาปจายโน จัต ตารโอ ธรรมาวัฏ ทานติอายุวันโน สุขัง ภาลากะโตเวปัสสนานังอากังธัมมังวิชานตัง อาเกบุเทปัสสนานังดาคีเนเยอนุตเร อาเกธัมเมปัสสนานังวิรังอุปสเมสุเข อาเกสังเคปัสสนานังปุญญาเกเตอนุตเร อากาสมิงดานังดาดาตังอากังปุญญังปวัตติ อากังอายุเจวันโนจายาโตกิติสุขังบลัง อากาสดาตเมธาวีอากาธรรมาสมาหิโต เดวะภูโตมนุสโสวาอากาปโตปโมดติ ติภวตุสัพพมังกาลัง
ราคันตุสัพพเยวตา
ตามบาบุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเดวตา สัมบาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมัง
กาลัง
ราคันตุสัพพเดวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะ สดาโสที ภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวายสันตุสโก ผ่านทาง เฟซบุ๊ก และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอดไลน์ Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา